สวัสดีค่ะครูดานะคะ วันนี้ครูดาก็จะมาสอนทักษะทางสติปัญญาและเตรียมความพร้อมทางวิชาการค่ะ เรื่องรู้จักสถานที่ใกล้ตัวค่ะ ค่ะ วันนี้ครูดาก็ได้เลือกสถานที่ใกล้ตัวมาให้นักเรียนรู้จักด้วยกันสามสถานที่ค่ะ
สถานที่ที่หนึ่ง บ้าน สถานที่ที่สอง โรงเรียน สถานที่ที่สาม วัด
ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องสถานที่กันไปแล้วนะคะ ครูก็จะทำการทดสอบว่านักเรียนสามารถจำสถานที่ที่ครูสอนกันไปแล้วได้หรือเปล่า วิธีการสอนก็คือนำรูปภาพไปไว้หน้านักเรียนจำนวนสองรูปภาพนะคะ แล้วให้นักเรียนเลือกตามที่ครูบอก นักเรียนดูสิคะ อันไหนรูปบ้าน ค่ะ เมื่อนักเรียนชี้ถูกนะคะ ครูก็สามารถให้นักเรียนชี้ภาพต่อไปได้ค่ะ อ่ะนักเรียนดูสิคะ รูปไหนรูปโรงเรียน ค่ะ เมื่อนักเรียนชี้ถูกเราก็สามารถสลับที่นะคะ และถามนักเรียนอีกครั้งค่ะ อ่ะนักเรียนดูซิ รูปไหนรูปโรงเรียนค่ะ ครูก็จะเพิ่มรูปภาพอีกหนึ่งภาพสถานที่เข้าไปอีกหนึ่งภาพนะคะ ดูซิว่านักเรียนยังสามารถจำกันได้อยู่ไหม อ่ะ นักเรียนดูซิคะ รูปไหนรูปวัด เมื่อนักเรียนสามารถจำภาพสถานที่และชี้ตามที่ครูดาสอนได้ถูกต้องนะคะ ผู้ปกครองก็สามารถเพิ่มภาพสถานที่ใกล้ตัว เพื่อให้นักเรียนรู้จักสถานที่มากยิ่งขึ้น ค่ะ วันนี้ครูดาก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ